กันการกระทำความผิดซ้ำทางเพศและความรุนแรงปี หกห้า ที่ผ่านมานี่นะครับ ของพิษณุโลกเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ถือว่าเป็นศูนย์กลาง น่าจะเรียกว่าแบบนั้นนะครับ คดีต่างๆจาก ราชทัณฑ์นะฮะ จากหน่วยงานด้านยุติธรรมต่างๆเนี่ย เข้ามาสู่กระบวนการตรงนี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่จะ คืนคนดีสู่สังคม ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญของเราของ อาสาสมัครทุกท่าน ทุกท่านที่อยู่ตรงตรงที่นี้นะครับล้วนแต่เป็นผู้มีประสบการณ์ มีความรู้ความชำนาญในส่วนของการดูแลคืนคนดีให้สังคมมาโดยตลอด แต่ปัจจุบันองค์ประกอบของการเปลี่ยนการในทุกภาคส่วน ที่ได้เข้ามาร่วมตรงนี้ จะได้ช่วยกันเติม สิ่งต่างๆให้ชุมชน ให้สามารถที่จะ
ทำผิดในชุมชน เพื่อเป็นการสนองตอบนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงยุติธรรมที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของ ภาคประชาชนและชุมชน พระราชบัญญัติ มาตรการป้องกันการกระทำผิดซ้ำในความผิดเกี่ยว